บายดีจ้าสบายดีสุขุสุขคนชุมองสุบอน พอๆกับส่องน้องอัมพี่น้องเอ้ยตอนบ่ายๆเนาะ ตอนนี้ก็สองโมง กว่าๆบ่ายสองพี่น้อง คนใดที่เข้ามาเบิ่งมาชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอัมพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่หน้าพ่อลูกหกพี่น้องเอ้ยว่ามาเกี่ยวข้าวสวยเพิ่น เนาะ ตะเวนก็ ยังสูงอยู่ดอกเนาะมื้อนี้เห็นตะเวนพี่น้องเอ้ย แต่ว่าสุรสลัว เนาะ ลมมันนี่ก็ได้แต่ แดดกับพอหูจัก เนาะ ว่ามาเกี่ยวข้าวว่าสั้นแต่ว่าตอนนี้ก็ค้นข้าวก่อนพี่น้อง
ไปดีพี่น้อง
จ้ามากับแม่มี่พี่น้องเอ้ย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องมีเด้อพี่น้อง
จ้า จัดไป
ขอบคุณลวงหน้า
ส่องแม่มี่พี่น้องเอ้ย
มาคุณข่าวโซเชียลพี่น้อง
แม่นคนเขาสวยเพิ่นพี่น้อง
สบายดี
โดย สบายดี
เนาะทั้งลุงบอยพร้อมแล้วก็ทีมงานลุงบอย
จ้า
ผู้ขากำลังค้นเขาอยู่กับเมเซียว
แม่น แม่เสี่ยวเพิ่นมาสวย แม่มีแม่เสี่ยวพี่น้อง กับบ่หลายดอก ประมาณรถหนึ่งนี่แหละ คันกล้องอีหลีก็สิประมาณครึ่งรถ
คนก่อนนะ
ฝนเนาะ
แต่ว่าบ่เกี่ยวช่วงผู้เมียกะ ถ้าเกี่ยวร้ายก็จะบ่ต้องห้ามพี่น้อง
แม่น
เกี่ยวเสือน้อยแล้วก็คน
<laughs> ประหยัดเกี่ยวเนาะอย่ามันแล้วไว้ <laughs> แล้วนั่นแหละ อัน
ประหยัดทุกอย่างเนาะพี่น้อง
แม่น
ประหยัดคำประหยัด
<laughs> เพราะว่าบ่ประหยัดบ่ได้แหละ ย้อนว่าคันเฮาสิเข้าใจเกี่ยวอีหลีบัดฝนเด้ ฝนมาแล้วมันสิเอาบ่ทันเนาะพี่น้อง
ตอนไหนเนาะ
แม่นจักสิตกตอนไหนมื้อนี้ก็ครึมๆอยู่ตอนแรกเจ้าหึมมาบ่จ๊ะ
แต่ยังไปก็ยังมีน้ำ
<laughs> ยังไงก็มีน้ำ
แต่เก่านี่แต่เก่าอย่างน้ำดำนาได้พี่น้อง
แม่นเดี๋ยวนี้
อย่างน้ำเกี่ยว
<laughs> รูปแบบใหม่เด้สนะ <laughs> รูปแบบใหม่เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะธรรมชาติ เพิ่นเฮ็ดได้ทุกรูปแบบ เนาะ โอ้ ตัวเล็ก นั่งอยู่รถพี่น้องเอ้ย แล้วบ่ โอ้ไวเนาะ ใส่อันนี้น่ะบ่แม่นบ่เกี่ยว เขาเพิ่นก็เกาะบ่แล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งสังเกตเบิ่งห่วงพี่น้อง ตากแดดเดียวนี่ บัดยามเฮาไปซีนี่ฮักเบิด เพราะว่ามันมันมันกรอบแห้งพี่น้อง เนาะ สังเกตเบิ่งต้นมันน่ะเซซ้ายเซขวา หน้าให้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละแต่มื้อนั้นยังบ่ทันแล้วพี่น้อง คือสิแม่นโจะฝนตก
สามดวง
เนาะ
เออหาตัวเฮาเกี่ยวตัวหนึ่ง
เด้ของเอื้อยเกี่ยวตัวหนึ่ง
นี่ หานะเอออันอันบ่แม่น
นั่นตัวหนึ่ง มัดอีกบ่น่ะ
บ่มือนั่นบ่
อืม มัดไปแล้ว
น้ำกุ้ง
ย่านฝนเนาะ
น้ำมีแต่ต้นหนึ่ง
<laughs>
หาเกี่ยวไม่ต้อง
หาเอิงเท่า น้อย
หาเกี่ยวไม่แต่ต้นหนึ่งบ่มีต้นสอง
<laughs> ลงบ่อนไว้บ่ <laughs>
น้อยให้เลยอัน
คนน้อยเพิ่นให้เลย
อืม
เพิ่นลืมมงกง
ลืมบ่อนโป้งเกี่ยว ฝากน้ำคนน้อยแห้งพี่น้อง คนใดที่เขามาเบิ่งมาชมก็อย่าลืมส่งกำลังแรงใจมาให้ครอบครัวลูกหกเนาะพี่น้องเนาะ
แม่พี่น้อง
เพราะว่าในตอนนี้เพิ่นก็ ลำบาก หลายเติบเนาะเพราะว่าได้แข่ง ลุยน้ำได้เกี่ยวข้าวอันนี้ก็ได้ แข่งฝนเกี่ยวข้าว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วบ่ ว้าวส่งสัญญาณอีก โห มาก่อนหมู่เลยไอ้แคน
มาแต่โรงเรียนพี่เนาะ
แม่นผู้ถีบกะคอยเด้อลูกเด้อ อือ ผู้ เอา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  ลูกพ่อบอย วิ่งอย่างเดียวผู้ฮอดก่อนหมู่ ยังเอื้อยกับน้องน้องเพตตี้กับน้องแนน ป้าดตัวสองจอกของข่อยฮากะมา โอ้นางถ่ายรถ อืมเอาเอาเอาโตนลงเลย <laughs> ในจังหวัดโตนลงลูก สินจะได้ซา
สบายดีปะลูกนะ
หืม สบายดีปะลุงว่าซั่น <laughs> โอ้ยลูกละอะ อืม ฮากะมาแต่โรงเรียน ลูกข่อย โอ้สิแก้เสือได้บ่นี่ ปาดแก้เสือเลยบ่น่ะอืม ทางก็ยังเปื้อนอยู่ แม่เพิ่นว่าทางแห้งแลให้ไปซื้อเครื่องให้ ซื้อเสื้อแขนยาว ฟังเบิ่งก่อนคันมันแดดมาเอิ้นมาฮื้อสิพาไป
มันอัน ทางเปื้อนเขาก็ได้
แม่น
เนาะ เขาก็ได้นุ่งถกมา เปื้อนดินเนาะพี่น้องเอ้ย
เปื้อนนั่นแหละ
แต่ว่าแม่มี่ว่ะ แม่มี่ไปได้แม่มี่จะถือเลขอันสิบล้านแม่มี่สิเลาะ เฮ็ดทางดำเลยเนาะ
<laughs>
คือใจเนาะ
ล้านหยังล้านหยังล้านกีบหรือล้านบาท
ล้านบาทรู้ได้เนาะ
<laughs>
ล้านกีบบ่จุบยังเนาะ
ก็เรียกว่าล้านกีบคันล้านกีบแล้วเตรียมโลด มาถึกนะ
ล้านกีบ บ่ได้ทางดำเนาะพี่น้อง ว่าทางแดงคือสิบ่ได้คือเก่า
<laughs> ทางแดงได้เที่ยวอยู่เนาะ บ่เห็นบ่ อืม นั่น มันอัน เสพลงในอันป่าหญ้า
มันน้อยหาย
<laughs>
ว่างไว้แล้วมันออกจากอันนี้นะ
เออตกจากพรเขา อืมมานะแม่ลูก โหยืนถามแม่เอิ้น มาไว้ลูกไว้ ว้าวน้องแพตตี้ อืม เห็นแล้วนี่คิดฮอดตอนยังน้อยเนาะ ขี่รถถีบไปโรงเรียน <laughs> มีแต่ย่างบ่
งานพี่น้อง
อืม
ห่อเขามากินอยู่ห้องเฮีย
เออ อืมนะ
แม่ แม่ก็เคยบ่ได้ขี่รถถีบจักเถื่อเป็นเป็นอยู่บ่บ่ขี่รถถีบ
อืม
หักเป็นอยู่
เออ <laughs>
ขี่รถถีบก็บ่เป็นแต่ย่างบ่เคยได้ขี่รถ ขี่รถจักรบ่เป็นบ่
เออ
จักก็พอได้อยู่
อืมใครอยู่
แม่นพี่น้องแต่ข้าไม่มีเฮียนนะกะ ย่างจน
<laughs>
จนไม่มีจบฮอดมสามแต่แต่ปหนึ่งย่างแต่แต่ปหนึ่งฮอดมสามพี่น้อง
อืม อืม อืมข้าวตะกี้เนาะ
เข้าตะกี้พี่น้องโอ
อืมแม่น
้ ย ป้านนั้นยังเฮียนยังอดย่างจนฮอดมสามเนาะ
อืม บ่ต่างกับเฮาเฮากับกับครูโนะ ไปโรงเรียนน่ะขี่รถถีบแต่บ้านน่ะจนฮอดโรงเรียนปากซอง กับครูโนะ
เพราะว่าอดเนาะอดเพราะว่าจะได้ความรู้
อืมแม่น อืม เขาจะได้ความรู้ก็จำเป็น จะได้ก็ต้องสู้ เกี่ยวเศร้านี่บ่นี่ อืม
มันแห้งเลยเนาะ
เออ
เกี่ยวมือเช้ามือแรงคู่
ก่อย
อืม
คันสิป้าไว้เฮิงกะขาก็ยันฝนหัก
แม่นแม่นยามฝนตกแม่นฝนตกห่ำเขาเพิ่นก็บ้างแท้เนาะ โอ้ กระต่ายแล่นเห็นห่ำ โอ้ย่างน้ำตุ่มเตี้ยมตุ่มเตี้ยม บัดยามอันดำนาเพราะว่าบ่มีนะ บัด
ดำน้ำแล้วผัด ฝนบ่ตกปลาลุง
<laughs> โหน้องแพตตี้ได้กินยังอันนั้นลูกฮะ
ไปตีบังลูกลูก
เอ้ย
มันเป็นตะปูบ่จ๊ะ
มันยังอันนั้นน่ะ
บ่แมงคามเป็นตะปูบ่จ๊ะ
หุย
เบิ่ง
หุยอย่าเอาเข่าเลยลูกมันสิโยมปากนะลูก
มันเป็นตัวขามันเป็นเป็นตะปูมันหนีบปากเลย
อืม
เบิ่งดูมันเป็นตะปูตัวแม่
อย่าเอาเข่าปากลูก
นั่นมันเป็นตะปูนี่เออตัวแม่นะเฮ้ย ตัวแม่เนี่ย
อืม
ปีนี้มันแรงปลาลุงลุงบอยว่า พี่น่าสิทำพ้นเทียมให้
<laughs> น้องแพตตี้สบายดี
ลุงบอยเนี่ยเด้อ
<laughs> ลุงบอยเพิ่นสิทำบนเตรียมให้เลยติ
โดย
เห็นมันแรงเนาะ
โดย
นี่ความเรา
อันนั้นเขาว่าโพสเทียมมันไม่มีก็จะได้อีกกันนะพี่น้อง
แม่นบ่
แม่นพอเขาย่ำหน้ามาพอได้สิได้ดำเนาะ
แน่ฝากไป ฝากไปหาลุงบอยเลยค่ะนะ <laughs>
มันก็สิพาไปหาอัน
<laughs>
ลุงบอยเนาะ
แม่น
ให้ให้พดเทียบเผื่อไม่มีนี่เนาะ
<laughs>
หัวยามดำมันลำบาก
อย่ามาตรงเฮียนอย่าเอาใส่ปากลูก อืม
น่ะน่ะเฮ้ยเพียงลูกอ่ะเสือ รุ่นนี้เป็นฮักก็
ส่วนสินอีหลาได้สะป้าอยู่โรงเรียน
นะลูก
อีหลาป้าอยู่ไส ฮะ ครูกวดปึ้มมื้อนี้นะ จะได้เท่าไรเออครูเก็บปึ้มอืม เก็บปึ้มไปยังไปกวดบ่หึ
บ
หึ
ผู้แจกบึ้ม
เออครูแจกปึ้มให้เจ้า อืม
ไอ้นี่มามันนี่กูได้เลย
คุณเลี้ยง
อืม โน่ เลี้ยงเขาพี่น้องโห โอ้ได้วีอักเสยโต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  เก่งเท้
แพตตี้เกี่ยวเป็นบ่เขาแพตตี้
น่าเกี่ยวเป็นบ่ลูก
เกี่ยวกันเลยเกี่ยวแหละ
<laughs> เกี่ยวเป็นนั่นแหละอาจารย์
เกี่ยวเป็นบ่
<laughs> อีหลาเอามาได้ใช้แมงอ่ะนะ
เอาไปต้นคา
อืมต้นแมงคามพี่น้องครับบอกว่าเราจะห่างเสียอำลาพระจากพี่น้องไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอัมพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
จ้า น้องเพตตี้
ไอ้ไปลุง
โดยเอาเจ้าสิไปไซอันนั้นลูก
ไปแค่น่ะ
สองจอกแม่ตาสั่งเลยบายบายพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
สบายดีพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องมีเด้อพี่น้องจะลงนะ
สบายดี จะส่องแม่มี่พี่น้อง
ใครมาติดตามช่องมีก็ขอให้โชคดีเด้อพี่น้องสบายดี
จ้า รวยรวยเฮงเฮงจ้า